เหลือเจ้าคนสุดท้ายแล้ว เรารอเจ้าอยู่
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ใจไหมเพื่อน เช็ดน้ำตาซะ ไม่สวยเลยเจ้าสาว
เดินมารถ น้ำสัง
จับหอยให้แน่นๆนี่เป็นวันดีของเรานะ
ที นี้ต้องหลั่ง น้ำตา เมื่อวันน้องเข้า วิวา ตัวพี่ยัง คิดวัน หยดน้ำสัง หยดที่หนึ่ง ไหลมาจากบึง น้ำตา ไหลมาสู่วัน วิวา เหมือน น้ำตาสวรรค์
ขอบใจมาก
หยดน้ำสัง หยดที่สอง
ก็บอกอย่าร้องไห้ไง
ไหลมาจากคลอง น้ำใจ
ขอบใจขอบใจ
มันไหลไหล ไหลไหล ไม่มีอะไร จะกัน หยดน้ำสัง หยดที่สาม นั้น เป็นน้ำพุทธมนต์ รถบ่าวสาวสองคน เหมือนน้ำมนต์อาถรรพ์ พอสิ้นน้ำสัง หลั่งน้ำโศกเกิด โรค ความดัน
ขอบใจมากสุริยอ
จับหอยให้ดี
ทุกคน
เจ้าสุริยอ
กลับเมืองหลวงได้
ทำใจไม่ได้ครับ
เฮ้ยสุริยอสุริยอ
ถึงกับเป็นลมไปเลยครับ
ประคองให้ดี ยอ
ครับ
หอยแตกไหม จะมาห่วงหอย
นี่ดูวะ ยอดขุนพล ของข้าเรมังยี ไอ้สลิงยอ มึงอ่อนแอ กว่าที่กูคิดไว้เยอะ ฟังให้ดีนะ ถ้าหากไม่รู้สึกตัวเมื่อไหร่ ไว้เวลา3 วันเท่านั้น หากรู้สึกตัวรีบเข้าเฝ้าด่วนทุกคนกลับเมือง
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ไปเถิดไปกับข้า
ทำการแสดงต่อพี่น้อง ไปพี่น้อง